สวัสดีพี่น้องเป็นตะกล้องให้แม่ใหญ่พี่น้อง กินข้าวเช้านำกันเด้อพี่น้องเด้อ มีหยังแหน่มาเบิ่งเด้อพี่น้อง ต้มอึ่งปิ้งซีนไข่มดแดงสมบักเสียน อาหารแซ่บๆหมูจอมาเด้อพี่น้องเด้อ มามาสิป้อนร้อยสั้นก่อยเอาปืนสีน้ำไปขึ้นเขาเจ้าเด้อ
หมดแล้วห้าสิบจะไม่จะพอ
คืออหย่างอันนี้อันเนี้ย กินกิน
เป็นไร สวัสดีก่อนลูก
พี่ขาเด้อปลาลุง
กินข้าว
ปลาลุงกล้องคือมืดแทนปลาลุงเนาะ
ยังไปทางไหน เออ
มืดนี่คืออยู่
ขึ้นมาลอยขึ้นมา
เป็นอะไรจังหมดครับ
แค่โทรศัพท์ก็เงี่ยงเลย
เป็นได้จังหมด นี่ขึ้นมาลูกมากินต้มกบน้ำแม่นี่
มามาไป
ไอ้ไม่ไข่มดแดงก็มี
สบายดีพี่น้อง
โอ
ท่านแม่ปืนมา
้ได้จัง
มาเด้อพี่น้องกิน
ขึ้นเด้อ
บ่เสร็จเตียง
ข้าวเช้า
พี่แม่
บ่อัน ฮะ
พี่มานั่งพี่แม่
มันเป็นยังคือ
เอาที่ขาไว้ นี่นี่มานั่งมองนี่
มันก็สิเสร็จคนแล้วมีแต่มากิน
กับข้าวก็หลายอย่างพี่น้องเลยต้มอึ่ง ปิ้งซีด
นี่ค่ะ
แล้วก็ ไข่มดแดง ร้อยขึ้นมาหมี อ๋อปานะเอิญเฮากินข้าวเพิ่นบ่ขึ้นมา
บ่กินบ่ข้าวนะ ไปเห็ดมะนาว กินสมพักนะเหล้าใส่เหล้าใส่โลด นี่
อืมนั่งลง
ต้มอึ่ง ลวกผัก จะพักยังดอกอันนี้
อย่ากินข้าวดีๆดอกมดอย่าให้มันว่างเด้อ
ผักกาดขาว
อืม
อันนี้ว่างบ่ต้องให้มันว่าง
มาเลย
เรียนมาเรียนมา เรียนมามา
เออบ่ต้องให้มันว่าง
มันไปว่ากินเป็นเหรอ อืม มันสิจะของติ
มันหนาวร้อย
มามาสิบอนมา สั่นก่อยเอาไปขึ้นไรปืนปืนนะ เฮ้ย มึงเสีย
ลงกินเป็นบ่
นี่นะปะ
เรื่องมาบ่วงกัน
ตอนมาอย่างลงเขาก็ลองเข้าไปเบิ่งก่อน ในโคนะว่ามัน เข้าเป็นบ่ เข้าเป็นก็ลงเข้าแล้วยังบ่ได้ก็บ่ลง
ไปบอกเป็นบ่ลง
ลองไปลองเบิ่ง
หนึ่งม้วนบ่ได้แช่ว่าโอ๊ย
นี่คืออาหารดีๆพี่น้อง
มาแต่อย่างแห้งพี่น้องเอ้ยลืมห้องกินข้าวเด้อพี่น้องเอ้ยทุกทุกคน มาเลยจงดวงเสือโลด ไข่มดแดงอันนี้นะ
อึ่งมันมาตายเลย
อืม บ้านเบิ่ง เอามันเน่า ต้มเกลือ
แต่จะอุ่นเนาะมันไม่ได้
ได้ลายก็ลายบวนยาย เขาจะซื้อบ่ได้ก็เอาให้เขาจะซื้อแต่กลางคืนกว่า
จะบอกกันบอก
อืม เดี๋ยวจะอื่นจองโต๊ะ แม่ตาเอาให้
ทางรายการพวก
บอกวิ่งก็เลยจองโต๊ะ
ของพี่
ข้าวหัด จะไปไหนล่ะ
บอกเรื่องอะไรกัน
บอกคุยกับไป ไปจองโต๊ะ
เออกับปลาว่านะ
บ้าน จะไปแล้วคนว่าอ้ายคนบ่ได้ไปคนก็แบ่งให้ เอามาพออยากก็เป็นโลคนนะเอาบ่กลัว มาให้แม่นี่ย่านสองสามโลกว่า สองโล
วัวเลย
สองโลเนาะ
ประมาณขา
คือเห็นอัน
โลบางอย่าง
เห็นลุงเอามือกับบักลายๆอยู่เนาะ
อันนั้นของแม่บักคอนแม่ของไอ้พี่น้อยแม่เอามาเนี่ย
เออนะปนกัน
อืม เออบอกง่าย
แค่เป็นเรื่องพี่น้อง บรรยากาศก็อู้
ละเอาใจนะแม่
ครับ
เป็นบักเถอะ
ได้ไหมแม่
เล่างัดเล่า ยังเลยชูง ลมลมมันนี่
มันจบแห้งบ่
อืมชมไปนั่น
เอาไปมาแบบ
พักการแม่บ่าวคำตัน พักอันเสียนชมพักเสียนเรื่องว่าพักกาด
สมมติเตรียมแม่บอกกลับเลย
อืม แม่บ่าวคำตันแม่บ่าวเทิน
ตัวกินข้าวแล้วเหรอจังบ่กินเนาะ ตัวกินข้าวมาแล้ว
กินละ
เอาคำคำเลย
เอาคือบ่กิน ตัวเขาว่าน้ำบ่เดี๋ยวนี้
สามคำสองคำ
โอ้
สามคำสองคำ
สามคำ
เจ้าก็กินหน่อยฮะ
ลดหุ่นบ่เลย
แล้ว
คือบ่กินข้าวซะ
เมื่อวานมันก็เบิดมือ หากินอันนั้นอันนี้แล้วก็บ่กินข้าว
เอ้ามีอันหนึ่งไปไปบอก
อ๋อ
อืม ไปไหน
โอ้ย บอกกินเนาะ
ปามกันขี่รถใหญ่ไปนำกันบ่
อืม
จริงๆก็ไปไปเลย
อ่ะ ไปมันแหน่นี้หาไป มันก็ไปอยากไปแล้ว
ก็จะไปหดไฟเอ้ยยิ่งอีหยังนั่นแหละ
กูเราเรามันไม่คู่เลย
เฮ้ยอย่าไปใกล้มันอย่าไปใกล้มัน
มาในบุญนะคำ
อย่าไปใกล้มัน
เมื่อนะ
น่าเจ็บเลยยิ่งมาขนาดเลย
เขาจะมาเอาอีตาบันละคำบ้านะ
มาเฮือนเรา
อืม ตอนนั้นอีตาเอาเงินละ
ไปกินแค่ไปเอาไปไปไปว่า เวลาเนี่ยเราเสียไปพ่อ แต่ว่าไปไปไปหา บอกน้องเนี่ยหาเนี่ยไปเลยล่ะ มันเอามามันก็อยาก
อะไรอ่ะ
ตอนนั้นใช่ไหม
ได้
ถูมันบ่ได้แล้วฮะ
ไป
เฮ้ยลูกละ
ไป
มามา
เขาแบบบอกมัน
มาสิบอดนะ
มากินข้าวเร็วๆเร็ว บ่ใหญ่จำ
คือคือว่าจิไป
พึ่งดอก
ไหน
มันพึ่งตัวบ่ใหญ่เนาะ
แมวหนังแดง
แล้วคือว่าเมื่อมาสวยพง
เนาะ น้องเองก็บอกว่ากันไป
แต่เมื่ออะ
โอ้หาก็เมื่อวังชั่วๆน่ะ
อืม
มาเที่ยวอย่างนี้เที่ยวกับเมื่อ
เมื่อข่อยบ่มีแนวกิน
อืม
โควิด อิหยังเขาก็บ่มาส่ง
ฮะ เขาออกบ้านอะไร
อืม
อืมบางคืนเขาก็ปุ่นก็บ่มาส่ง
อ่ะ
เขาออกบ้านบ่ได้ ต้องงอนมามอนกับ สีขามไปเฮือนพักหวยกับไปบ่ได้ เข้าไล่
ว่าพี่น้องพบกันใหม่คลิปหน้าพี่น้องสวัสดี
ขอบใจทุกคนทุกคนที่เข้ามาเบิ่งพี่น้องพ้อกันคลิปหน้าสบายดี พ่ออยู่
ตลาดน้อยปังเจ้าเนี่ย ห้องซื้อ
นะ
ห้องซื้ออันนี้ จองกับบ่วงมาเรียน
คือยังเปิดตลาดอยู่นะ
เปิดกันน้อยๆแล้วสองสามห่าน ห่านเขาเองบ้านเขาเอง
อ้าว คนบอกมาชื่อบ่ค่ะ